การดูแลทดแทน การดูแลทดแทนเป็นการดูแลผู้สูงอายุในสถานที่จัดการดูแลแบบชั่วคราวระยะสั้น เพื่อให้ผู้ดูแลได้พักผ่อนจากการดูแลผู้สูงอายุ ทำให้ผู้ดูแลได้คลายเครียด และมีโอกาสไปประกอบภารกิจอื่น ๆ หรืออาจเป็นในกรณีฉุกเฉินที่ผู้ดูแลไม่สามารถดูแลผู้สูงอายุได้ด้วยเหตุจำเป็นต่างๆ ซึ่งผู้สูงอายุจะได้รับการดูแลจากบุคลากรที่มีคุณภาพ และอยู่ในสถานที่ที่มีความปลอดภัยในการดูแล มีรูปแบบการดูแลและทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับศักยภาพ อันเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตผู้ดูแล และเพิ่มคุณภาพการดูแลผู้สูงอายุในระยะยาว การดูแลทดแทนแบ่งออกเป็นสองแบบคือ หนึ่ง การดูแลแบบเป็นทางการ ได้แก่การดูแลทดแทนโดยแพทย์ พยาบาล เป็นต้น สอง การดูแลแบบไม่เป็นทางการ ซึ่งอาจเป็นการดูแลทดแทนโดยสมาชิกในครอบครัว แบ่งเป็นสองกลุ่มคือ ผู้ให้การดูแลหลัก และผู้ให้การดูแลรอง ซึ่งจะดูแลทดแทนผู้ดูแลหลักเป็นระยะเวลาสั้นๆ ในช่วงที่ผู้ให้การดูแลหลักต้องการพักผ่อน นอกจากนี้การได้รับแรงสนับสนุนด้านการดูแลจากชุมชน เช่น ได้รับการช่วยเหลือเรื่องการดูแลจากอาสาสมัครสาธารณสุข จะทำให้การดูแลมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น